อันนี้ก็สิมาสูบเห็ดละครพี่น้องอันนี้ก็คือเห็ดละครที่ฝรั่งมาแหละก็มีมักเขือพี่น้องมีมักเขือมักแข,ข้งโอน,นวันกับพัน,นวันผักหอมมักทั่วในงาพี่น้องใส่กับขว้าใส่หัวสิ้นไคพี่น้องเอมากินน้ำกันเพี่น้องแซ่แบแซบเห็ดสูตรนี่แซ่บได้พี่น้องเอออันนี้ก็คือปนป่าพี่น้องปนป่าเห็ดละครกับเห็ดไข่ไข่อัน,นเดียวกันกับลาบเผาอะไรพี่น้อง แม่ต่อลงแล้วพี่น้องแงคอยสิลาคอยสิชุบให้เบิ้งแน้วเนลละครเนี่ก็เอาลงไปก่อนพี่น้องเอาเนละครลงไปก่อน,น,อนสิกินหมดบ่ดแล้วบาทน,นี่อเมกาคือในงาแหละพี่น้องในงาขัว้วเอลงไปมันสีหอมถ้าบ่มักข้าวขัวข้วกับบุใส่ก็ได้พี่น้องถ้าใส่กับบุเป็นอย่าง วุ้นิก็คือหมักเพชทข่อยกระชวยเรียบร้อยแล้วพี่น้องการมกเพลทแล้วก็มีหมักทั่วมีหมักเขือมีหอยไข่พี่น้องหมักแขกง่ะมนยังพ่อท่านเก็บมาใส่เนาะผักหอมพี่น้องเอาลงไปพร้อมกันเลยลงพร้อมกันแล้วจะปรุงร้าเดียวอือบรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาพี่น้องมากินพร้อมกันเลยเขาใช้ปนป่าก็ได้ปนกบก็ได้เลยพี่น้องแสบมาทุกอย่าง ที่สาคัญไข่มันมันมีรสชาติมันๆเลยพี่น้องอันนี้คือหมางนาวพี่น้องเอ๋หมางนาวบีลงไปอซาบินก็พอเติมน้าปลาลงไปน้าปลาขอยใช้แล้วแหละพี่น้องใส่อยู่ในต้มต้มปลานี่แป็งนัวนัวใส่หลายใส่หลายมันมันคือหวานนอกมาพี่น้อง อันคีอข้าวขว้าข้าวขวกัเติมลงไปจะน้อยอีกเนาะเติมเพราะว่าใส่ในงานเลยสูตรเดียวกันกับเห็ดหลามเท่าเด้อสิท็อปมาเพ็ดกัเติมลงไปก่อนมันโบเพ็ดกระบอใส่หลายเอรเม็ดพอดีเอาใส่ชั้นนี้พอวันเม็ดแล้วพอช้อนมาเพ็ดดีบใส่แล้วไปเนาะ โซ่เบ่งหน้าตาพี่น้องแต่แซ่บกับเบิ่งคอยซิมก่อนเด้๋ยวบานซิมกันออโอเคพี่น้องแซ่บแล้วพอดีแล้วกลาบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้คุณสุคนมาพี่น้องมากินน้ำกันวันนี้เป,นเป็นเป็นบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ,งอ้ยแซ่บครับพี่น้องสุพีศละคร ตัวกับเขาเหนียวห่อนๆโมเมนข้เวเหนียวเย็นแล้วพี่น้องเอ้สุกแล้วเดี๋ยวร่อยพี่น้องมาผูดใยสกินกาเห็ดกินได้พี่น้องใส่ใส่ปนโกบแล้วกับปนป่าพี่น้องกับเขาเหนียวโอ้ยวาไหลครับไหลๆพี่น้องมันหิวเข่าแล้วมันมันหิวเข่าแล้วพี่น้องตอนเที่ยงกลางป่าพี่น้องมากินน้ำกล้วยแซ่บๆพี่น้องแซ่บ่นะมาสดพี่น้องมาสด เขาใส่มะพร้าดีบกันเลยอยันสีสันมากอะบอดด้ออกแดงๆนะพี่นอ้องเป็นเป็นสีสันของมะพร้าซอยใส่พี่นอ้อง,งมาคำแหลกแห้งมาอ่พี่นอ้องเอ้ยกับข้าวเหนียวโอ้ยเป็นนำ้ำลายมาเสร็จแล้วกันพี่น้องอหอยแมลงภู่ก็มีแต่ว่าบอดด้เอาเกินถาดพี่น้องเอ้ยหอยแมลงภู่อยู่ข้างล่างือ,อ หอยแมงคู่พี่นอ้องสืเม,มือดบอพีน่น,น,น้องสืเมืเอบนมากินนเอก้อยบางแถวหอยชอกินของเงินมาหลายแบบอืมจ้กหน่อ,นอยขอยจังสิกินหอยพี่น้องกินอันนี้ก่อน แสบก่อนหลับเท่าเด้พี่น้องการพี่น้องบางคนเิ่นกะถามว่ามันมันคือกันกับสลา์บอกเพิ่นว่าแต่ว่า่อยเคยกินสลายนะพี่น้องบ่เคยกินสลายเคยกินแต่เฮลคกอนะแต่มันกัดแสบได้พี่น้องการมีพี่น้องบางคนเิ่นกะว่ามันใครหินบอกเพิ่นว่ามันโมเมนต์ใครหินได้พี่น้องอันนี้ก็คือเฮละคอนพี่น้องเอยเฮละคอนนี่มันกัดสิหากินยากแต่ได้พี่น้องมันกัดิมีแต่สพาะมันมีถ้า มองบะหมีก่กะโอนเมืองวันมันกะบะมีพี่น้องมากินน้ากันเราลายใหญ่ห้างพี่น้องอือ,อยู่ให้ยู่หน้าพี่น้องอยู่น้ากันหลายคนอยู่แต่ว่ากินผู้เดียวพี่น้องกายหนันนงเบ่งนั <laughs> นงเบ่งกินปลาถั่วมาดสด ใส่มะเขือมะแข็งเนะี่ยขวานจะไปเก็บมะบแม่วาดขาว่านจะไปเก็บมะแข็งมาใส่พอจะลืมพี่น้องเอ้ยมะแข็งกับมะแข็งกูอเอง อยู่ตารางเถียงน้ําหมองเก่านี่แหละพี่น้องพนหากรซ้าตกพี่น้องบ้านข่อยตก2 300เดือนต dền lên thằng nọ, 1 tới 6. Mình sẹp còn lập đấy nó nọ, sắp lập đại เคยกินลาบเท่าะนะพี่น้องมันแสบคนลาบเท่าไอมีหอดกลางป่าไปหน่อย อาหารมันนอกมันหนาเขากะสิบประมาณนี้แหละพี่นอ้องมียังก็กินน่นกินได้ทุกอย่างพี่นอ้องแต่ว่าบ่ได้ซื้อไปหามาเอง Xe <laughs> không nào nổi nhưng chôm trông chẳng là bị nó mình sẽ. tiệp khẩu và đường xe bài năn bên nào bay gì nhàng cọ ăn thay là bên nào này biết หอยแมงพูนี่พี่น้องเอาไปลวกอะไรบ้างแกบก้อยพี่น้องแกก้อยใช่ชมพู่เน่าคุณมาคอยขยันขึ้นตัวมันก็มีอย่างานนอ,อ้วนมาพี่น้อง nhằm toàn mặt bị đi bị nói khỏi xoay thôi.